สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ และประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง LE SSERAFIM นะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยสาวๆวง LE SSERAFIM ก็ได้มีการปักวันเดบิวต์อย่างเป็นทางการ พร้อมได้มีการเปิดเผยนะครับตารางเวลาในการที่จะลงกิจกรรมต่างๆคอนเทนต์ต่างๆ ในการเดบิวต์ครั้งนี้ของพวกเธออย่างเป็นทางการออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ติดตามแล้วก็รับชมและรอคอยงานต่างๆคอนเทนต์ต่างๆที่ทาง LE SSERAFIM นั้นจะปล่อยออกมากันแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ LE SSERAFIM นั้นเนี่ยก็ได้มีการปล่อยคอนเทนต์ต่างๆออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นทีเซอร์เปิดตัวสมาชิกทั้ง 6 คน รวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆนะครับที่มีทั้งดราม่าแล้วก็มีทั้งชื่นชมจากแฟนๆแล้วก็ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นเนี่ยในตอนนี้นะครับทาง LE SSERAFIM ก็ได้มีการปล่อยโปรโมชั่น Timetable นะครับของอัลบั้ม Fearless ของพวกเธอนั้นเนี่ยออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันเรียบร้อยแล้วนะครับโดยตัว Timetable เนี่ยก็จะได้มีการบอกไว้นะครับว่าจะมีการปล่อยอะไรออกมาวันไหน เวลาไหนกันบ้าง เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ของเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับจะมีตัว debut trailer ปล่อยออกมาเป็นครั้งแรกเวลาเที่ยงคืนของประเทศเกาหลี ต่อด้วยวันที่ 20 นะครับนั่นก็จะมี concept photo set แรกของสาวๆเนี่ยปล่อยออกมา ตามมาด้วยวันที่ 22 นะครับก็จะเป็น concept photo set ที่ 2 และในวันที่ 25 ก็จะเป็น tracklist นะครับต่อไปนั้นเนี่ยก็จะเป็น highlight melody ในวันที่ 27 แล้วก็ MV teaser ตัวแรกในวันที่ 29 เมษายน หลังจากนั้นนะครับในวันที่ 1 เดือนพฤษภาก็จะมีตัว MV teaser ตัวที่ 2 ปล่อยตามออกมา และวันเดบิวต์ที่สาวๆวง LE SSERAFIM นั้นได้มีการปักวันไว้นะครับนั่นก็คือวันที่ 2 เดือนพฤษภาคมนั่นเองก็จะได้มีการปล่อยทั้งอัลบั้มแล้วก็ MV นะครับมาพร้อมๆกันเลยในวันที่ 2 พฤษภาคม เวลา 6 โมงของประเทศเกาหลี หรือว่า 4 โมงเย็นของประเทศไทยนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยก็มีทั้งตารางการลงผลงานต่างๆคอนเทนต์ต่างๆ ในการเดบิวต์ครั้งนี้แถมยังได้ปักวันเดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวันที่ 2 พฤษภาคม หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอติดตามกันนะครับว่าตัว debut trailer concept photo ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง highlight melody นะครับสาวๆนั้นเนี่ยจะปล่อยอะไรออกมาเซอร์ไพรส์พวกเรากันบ้าง และ MV teaser นั้นจะเป็นยังไงที่สำคัญนะครับในวันเดบิวต์อย่างเป็นทางการวันที่ 2 พฤษภาคม เพลงจะเป็นยังไงนะครับทุกอย่างเนี่ยจะปังขนาดไหนกับ LE SSERAFIM ที่ทางค่ายนั้นเนี่ยเล่นใหญ่เล่นโตขนาดนี้ทุกวันนี้เนี่ยยังมีคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยให้แฟนๆได้ติดตามรับชมกันตลอดเวลาเลยนะครับและที่สำคัญนั้นเนี่ยก็อย่าลืมมาเอาใจช่วยกันนะครับสำหรับเรื่องราวต่างๆที่สาวๆนั้นเนี่ยต้องเจอก่อนที่จะเดบิวต์เรียกได้ว่าเป็นอุปสรรคที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องข่าวดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นกับการัมหนึ่งในสมาชิกของ LE SSERAFIM ที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยก็ยังมีชาวเนติเซนเกาหลีบางส่วนนั้นเนี่ยยังพูดถึงกันอยู่เลยนะครับรวมไปถึงคอนเซปต์ของวงนั้นเนี่ยที่ชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่าอาจจะไม่เหมาะกับสาวๆนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคลิปคอนเทนต์นะครับที่โดนดราม่าไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีเลยนะครับได้รับความสนใจ มากๆเลยแถมหลายคนเนี่ยยังรอการเดบิวต์ครั้งนี้ของสาวๆ LE SSERAFIM กันอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ LE SSERAFIM นะครับก็อย่าลืมติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจ support สาวๆกันด้วยการเดบิวต์ครั้งนี้ของพวกเธอนั้นเนี่ยสำคัญกับทุกคนในวงมากๆและก็สำคัญกับแฟนๆเช่นกันนะครับที่ติดตามสมาชิกจาก LE SSERAFIM มาอย่างซากุระแชวอนและก็ยุนจินนะครับตั้งแต่ในรายการ Produce 48 เนี่ยมาจนถึงตอนนี้แฟนๆก็รอการเดบิวต์ของพวกเธอมากๆและในตอนนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าทั้ง3คนนั้นจะได้เดบิวต์ร่วมกันในวงเดียวกันรวมไปถึง3สมาชิกน้องใหม่นะครับที่เป็นเด็กฝึกจากทาง Source Music นี่ก็เป็นการเดบิวต์เป็นการเริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงเส้นทางในวงการ K-pop ของทั้ง3สาวนะครับก็มารอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสมาชิกจาก LE SSERAFIM ทั้ง6คนกันหลังจากนี้ไปนะครับทุกคนอย่าลืมติดตามคอนเทนต์ต่างๆที่ LE SSERAFIM นั้นเนี่ยจะปล่อยออกมาให้พวกเรานั้นได้รับชมกันตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไปนะครับสำหรับการเดบิวต์ครั้งนี้กับอัลบั้ม Fearless นะครับจาก LE SSERAFIM และถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรข่าวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับสาวๆ LE SSERAFIM เนี่ยเราจะนำมาทำคลิปและมาเล่าให้ทุกคนฟังพร้อมกับชวนทุกคนมาพูดคุยกันแบบนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับได้ข่าวมาว่าการเดบิวต์ของพวกเธอในวันที่ 2 พฤษภาคมนี้นั้นเนี่ยมีการชนกับรุ่นพี่ในวงการรวมไปถึงรุ่นใหญ่ในวงการเพลงด้วยนะครับอย่างที่รู้ๆมาในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าสาวๆนั้นเนี่ยจะเดบิวต์ชนกันกับไซนะครับนักร้องเกาหลีชื่อดังที่มีเพลงโด่งดังมากมายและเป็นที่รู้จักกันอย่างเพลงกังนัมสไตล์นะครับและอีกหนึ่งศิลปินนะครับที่สาวๆนั้นเนี่ยชนเลยนั่นก็คืออิมยองอุงนะครับที่แฟนๆบอกว่าตอนนี้เนี่ยการเดบิวต์ของพวกเธอกำลังมาชนกันกับอิมยองอุงจังๆเพราะว่าอิมยองอุงนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินเกาหลีนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยโด่งดังมากๆมีเพลงฮิตแล้วก็เป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่ชาวเกาหลีนั้นเนี่ยรักแล้วก็ติดตามทุกผลงานที่ปล่อยออกมาเลยและแต่ละเพลงนั้นเนี่ยก็ปังมากๆเลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากติดตามสาวๆหรือว่าอยากจะอุดหนุนสาวๆก็สามารถ pre-order อัลบั้มกันได้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานี้หลังจากนี้ไปเนี่ยใครที่อยาก pre-order หรือว่าใครที่อยากสั่งซื้ออัลบั้มเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อกันได้แล้วนะครับทุกยอดการสั่งซื้อเนี่ยก็จะนับเข้าชาร์ตในการขายอัลบั้มของสาวๆกันเนี่ยอย่างทุกอัลบั้มเลยยังไงก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับ LE SSERAFIM กันนะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาวๆ LE SSERAFIM อยากจะคอมเมนต์เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับและสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอันยอง